ขอมาก็จัดให้เมื่อแม่หมูพิมพกาอยากมีลูกสาว นายณภัทรเลยทำแบบนี้ หากจะนึกถึงคู่แม่ลูกสุดซี้ที่ตัวติดกันตลอดคงจะต้องคิดถึงแม่หมูพิมพกา และพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างนายณภัทรแน่นอน แถมช่วงนี้นายณภัทรเรียกได้ว่ากำลังขาขึ้นสุดๆ มีงานพรีเซนเตอร์ละครอีเวนต์ต่างๆ เข้ามามากมาย แถมมีแฟนคลับคอยให้การสนับสนุน ส่งกำลังใจให้อยู่ตลอด และเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มนายก็ได้สร้างบ้านในฝันให้แม่หมูอีกด้วย และล่าสุดแม่หมูก็ได้โพสต์คลิปบนอินสตาแกรมส่วนตัว @พิมพกา อารมณ์แม่ก็อยากจะมีลูกสาวกับเขาบ้าง เมื่อลูกชายชวนขับรถเล่น แม่จึงขอแลกด้วยภาพนี้ เป็นอีกโมเมนต์ที่ดูแล้วก็อบอุ่นหัวใจเหลือเกิน สุดจะเอ็นดูแม่ลูกคู่นี้เลยจริงๆ นายก็แสนจะน่ารักตามใจคุณแม่ตลอดเลยนะ ขอขอบคุณภาพหมูพิมพกา นายณภัทรภาพแหล่งข้อมูลข่าวเดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ